ครับ วันนี้แดดออกแต่เช้านะครับ ก็เลยกางแผงผลิตไฟนะครับ ปึ๊บนะครับ ลากมา ถ้าเกิดได้เครื่องไปนะครับ ก็เสียบไปเลย บวกนะครับ ลบเข้าไปนะครับ ปึ๊บ ให้มีเสียงกริบนะครับ เปิดตู้นะครับ เบรกเกอร์ขึ้นนะครับ นี่ครับ ทำงานเรียบร้อยนะครับ ชาร์จนะครับ เดี๋ยวดูแอปกันนะครับ ครับ มาที่รูปช้างนะครับ กดเข้าไปนะครับ นะครับ สถานะนะครับ ขึ้นการชาร์จนะครับ คำนวณไว้นะครับ ถ้าแดดประมาณนี้นะครับ ตอนนี้แดดได้ แต่ว่าไม่ได้เอาไปตากเต็มที่นะครับ ยังมีเงา ประมาณ 1 ถึง 2 ชั่วโมงนะครับ จะชาร์จเวลา ใช้เวลาชาร์จประมาณ 2 ชั่วโมงนะครับ ประมาณนี้นะครับ มีแอปก็จะช่วยประโยชน์ได้นะครับ นะครับ ประมาณนี้นะครับผม ชุดนอนนาใช้งานง่ายนะครับ เสียบสองสายนะครับ เสียบสองสายไฟออกปลั๊กตรงนี้นะครับ สวยงามนะครับ ตู้ทึบกระจกใสนะครับ เป็นอะคริลิกนะครับ งานจะประมาณนี้นะครับ มีล้อเลื่อนนะครับ ปรับปรุงแก้ไขใหม่แล้ว มีล้อเลื่อน เลื่อนง่าย เข็นสะดวกนะครับ พอเหมาะนะครับ เดี๋ยวทำการแพ็คส่งนะครับ ตอนนี้กำลังคำนวณสายไฟนะครับ ที่ลูกค้าจะเอาไปใช้นะครับ เบอร์โทรติดต่อก็อยู่ตรงนี้นะครับ นะครับ สนใจทักทายได้นะครับ สวัสดีครับ